สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี แก้ตัว driver จอฟ้านะครับของปรินเตอร์ทั่วไปนะครับ ก็คือ Windows เรา มันอัปเดตนะครับ เราก็ต้องไปปิดมันซะ หรือถอนมันทิ้งนะครับ
แบบ ใส่ยีนก็เลยอะ ลองพื้นลองโน่นอะไรเงี้ย
เราก็ ไปดูที่คำนี้เลยนะครับ Will update นี่นะครับ ก็ไป search เลย นะครับ กดเข้าไปครับ ก็ติ๊กตรง uninstall update นะครับ มาดูวันที่นะครับ วันที่ล่าสุด นี่เลย ลบมันทิ้งนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลา
สีขาว100 กว่าเมตรสายเหมา
นานนะครับ 5-10 นาที แล้วมันจะโชว์ตรงคำว่า Restart ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ Restart แล้วก็ test งานดูอีกทีครับผม อันนี้ ก็ปล่อยไปยาวๆก่อนเลยนะครับ
เราจะเอาซ้อนทีละสามตัวแล้วรีดอ่ะ
ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ก็คือใกล้เสร็จตรงนี้ มันจะโชว์คำว่า Restart มานะครับ อันนี้ก็นานมากนะครับ เป็น 10 นาทีครับ เนี่ยครับ มันขึ้นคำว่า Restart หรือไม่ให้ Restart ขึ้นมาแล้วครับ เราก็กด Restart ไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมา test งานดูครับ นะครับ กด re ไปเลยครับ